ระวังลูกระวังมาเอาหน้าลงเอาหน้าลงแล้วเกี้ยวหลังลงแล้วเดี๋ยวเอาหน้าลง เอาหน้าลงลูก ก้อยๆลงลูก ก้อยๆเอาหน้าลงอ่ะเอาหลังลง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  มาเดี๋ยวเอาหลังลงลูก อ่าก้อยๆก้อยๆก้อยๆ เออเออเออก้อยๆเอาหลังลงลูก โอ้ห้ามนี่จะอันลูกเอาหลังลงโอ้โอ้โอ้ เอาหลังลงเอาหลังลงเอาใหม่เอาใหม่เอาหลังลง เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อย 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 เอ้ย เอ้ย ไปไหน บัลเล่นลูกสกปรก อืม ไปไหนไปไหน มาขึ้นมาขึ้นมา มาเดินขึ้นมาลูกแล้ว